ส้มตำค่ะพี่น้อง ส้มตำค่ะ ยั่ว ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่มักม่วน มื้อนี้สิพากินส้มตำเนาะค่ะ ส้มตำยั่วๆค่ะ คิดอยากส้มตำ นอนตื่นขึ้นใหม่ เกี่ยวหญ้างัวหัวตะแล้ว มาแล้วก็มานอนพักผ่อนจักหน่อย ที่นี่ก็สิมากินส้มตำค่ะ หิวข้าว มาแล้วค่ะ มาพี่น้องมากินนำกัน ตำบักหุ่งหัวเหลียงค่ะ มื้อนี้มีปลาแดกนำเด้อค่ะ ตอนปลาแดก สุดจากสีกปลาแดกเนาะ ตำบักหุ่งหัวเหลียงใส่บักกอก นี่หลายอย่างค่ะ ไม่ทั้งบัว หิวข้าวค่ะพี่น้องเฮ็ดเกี่ยวหญ้างัวเมื่อย อาบน้ำแล้วเลย พักผ่อนจักหน่อย เติมน้ำใหม่ค่ะ เติมน้ำใหม่ก็มาจากสวนของแม่นี่ค่ะ สวนเจ้าของ ปลูกหน่อไม้ไว้ห้าหกกอ อืมหัวเหลียง อืมแซ่บ มันต้องหอดย่ามค่ะมันย่ามบักหุ่งหัวเหลียง ไก่ ไก่บุญข้าวสาก นี่บักหุ่งหัวเหลียง สีแปลก กินผู้เดียวค่ะ มีบ่มีหมู่ เขาปลาแดกต้อนค่ะปลาแดกต้อนต้อนปลาคอง เนื้อปลาคอ แซ่บ มาค่ะแซ่บแซ่บตำหุ่ง ตอนปลาแดกเนาะค่ะ ตอนปลาแดกปลาคอ นี่แหละค่ะชีวิต คนบ้านนอกเลี้ยงงัว นี่คือเกี่ยวหงายงัว เกี่ยวหายแล้วไถ่คอกหายแล้วก็มาอาบน้ำอาบท่า พักผ่อน กิจวัตรประจำวัน เฮ็ดอยู่จั่งซี้ ข้าวปุ้นนี่จ้ะ แซ่บค่ะพี่น้อง หน่อไม้ ทั้งเผ็ด ทั้งฮ้อน ตำหุ่งใส่บักกอกหุ่งหัวเหลือง แซ่บ ปลาแดกก็อยากกิน ปลาแดกปลาคอ เพิ่นว่าผู้ใดจีกปลาแดกเก่งเพศบ่ขึ้นจางหัวมันค่ะว่าจะกินแซ่บ ว่าจะแซ่บ ตอนปลาขาวก็มี เนาะ ปลาแดกตอนปลาขาว บักหุ่งหัวเหลียงยามบุญข้าวสาก ใกล้บุญข้าวสากหุ่งหัวเหลียง หุ่งสิแก่ตำบักหุ่งหัวเหลียงใส่บักกอก ยาม มันมันยามตำหุ่งหัวเหลียงใส่บักกอกค่ะ ปลาแดกแซ่บแซ่บปลาแดกเฮ็ดเองแล้วค่ะ เป็นปีแล้ว ยังเอามากิน แซ่บจนบอกว่าออกพี่น้องเอามือหัวเหลือง มันมีอยู่ผู้เดียว เที่ยก็กินมีหมู กินตำบักหุ่ง ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ แม่มักม่วนพาลุย ให้กำลังใจ เพื่อที่สร้าง อันอื่นต่อไปเนาะค่ะ พาลุยอันอื่นต่อไป อย่าลืมกดติดตามให้แม่นำแน่ กดไลค์กดแชร์คือเพื่อนว่าล่ะ โอ้ยแซ่บพี่น้อง เอาที่ละทำนี่ละเนาะค่ะเนาะ กินข้าวต่อ